เขาคือใครและเขาเข้ามาในกล่องได้ไงอะ
อยู่ด้วยกันเนี่ยโฟกัสจะไปรู้ได้ไงอะ
มาทำไมอะ
ไม่รู้เนี่ยถามเขาดิ
น่ากลัว ก็ถามสิ
ถ้ามีคนใดคนหนึ่งแพ้เกมจะต้องถูกทำโทษ
ไฟช็อตเลยเหรอ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่ฟิล์มนี่เราก็ติดกล่องกันมานานแล้วนะเมื่อไหร่จะครบ24 ชั่วโมงเนี่ยโฟกัสได้หิวข้าวแย่อยู่แล้วอะพี่ฟิล์ม โหย เมื่อไหร่จะครบเนี่ย
โหยโฟกัสบ่นอะไรเนี่ยฟิล์มก็หิวเหมือนกันแหละก็กลับไปขออย่างนั้นน่ะฟิล์มมาติดอยู่ที่นี่ไง เฮ้ย
ขอให้พี่ฟิล์มมาขอให้โฟกัสติดอยู่ในกล่องก่อนนะ
เอ้าพูดพร้อมกันดูในคลิปดิดูในคลิปที่แล้วอ่ะ
พี่ฟิล์มมาแหละ
วันนี้ติดพออยู่พร้อมกันนี่แหละ
โอ้โหก็ติดกันทั้งคู่เลยพี่ฟิล์มแล้วเมื่อไหร่จะออกไปได้เนี่ยหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ยตอนนี้ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราไม่รู้เวลาเลยเนี่ย เฮ้ยจะว่าไปนะพอเรามาอยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ยบองก็ไม่มาช่วยเราเลยเนี่ย เฮ้ยนี่เราเดือดร้อนจริงๆนะเนี่ยตอนบองไม่มาช่วยเนี่ยแล้วก็ตะโกนเรียกไปตั้งหลายรอบนะ สงสัยบองยังไม่ได้ยิน เฮ้ยสงสัยก็ต้องอยู่ที่นี่จนครบ24 ชั่วโมงอะ
นั่นสิพี่ฟิล์มเฮ้ยงั้นโฟกัสว่าเราเรียกบองกันมาแบบพี่ฟิล์มเพราะว่าบองอาจจะหลับอยู่ก็ได้นะ
อีกแล้วเหรอ
ตะโกนดังๆเลยบอกว่าบองช่วยด้วย
อ่า
พร้อมกันนะ 3 2 1บองช่วยด้วยบองช่วยด้ว
บอง
ยได้ยินไหม
น่าจะไม่ได้ยิน
ตามสิพี่ฟิล์ม
อะไรกันสองคนนี้เสียงดังเอะอะโวยวายจะตะโกนกันทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ยบองเหรอ
บอง แต่แป๊บนึงนะ
ฮะ
ทำไมบองใส่เสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็มี3 ตัว
ไม่รู้อ่ะเพื่อนบองหรือเปล่าบองคนไหนเนี่ย
นั่นสิ
เป็นบองคนนี้เปล่า
เฮ้ยอาจจะคนนี้ก็ได้
ไม่รู้
คนนี้เปล่า
เอาบองที่บองไม่ใช่เหรอใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
บองเมืองที่ไหนกันแล้วใครจะมาช่วยเธอฉันไม่จะรู้เรื่องเลยฉันคือผู้คุมจากสควิดเกมพวกเธอนี่เสียงดังมากเลยนะเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวฉันละหนวกหู
พี่ฟิล์มเขาไม่ใช่บองแล้วเขาคือใครแล้วเขาเข้ามาในกล่องได้ไงอะ
อยู่ด้วยกันเนี่ยโฟกัสจะไปรู้ได้ไงอะ
มาทำไมอะ
ไม่รู้เนี่ยถามเขาดิ
น่ากลัว ก็ถามสิ
เอาเลิกสงสัยแล้วเลิกเถียงกันได้แล้วเนื่องจากพวกเธอทำให้ฉันตื่นนอนกลางวันกัน พวกเธอจะต้องได้รับบทลงโทษบทลงโทษก็คือพวกเธอจะต้องร่วมเล่นเกม3ด่านตามที่พวกเรากำหนดให้ถ้ามีคนใดคนหนึ่งแพ้เกมจะต้องถูกทำโทษ
ฮะ อะไรเนี่ยเราต้องเล่นเกมกันอีกเหรอพี่ฟิล์มเราอยู่ในกล่องเล็กแค่นี้จะเล่นเกมอะไรอ่ะ
นั่นสิแต่ว่าเล่นเกมก็ได้ดีกว่าไม่มีอะไรทำโฟกัส
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดใครแพ้โดนลงโทษด้วยนะ
เฮ้ยนั่นสิบทลงโทษจะเป็นไรอ่ะแล้วมันจะโหดไหมอ่ะ
สิพี่ฟิล์มงั้นเริ่มเกมแรกเลยก็ได้
มา
เกมแรกก็คือแข่งกินไอติม พวกเธอสองคนต้องแข่งกันกินไอติม ใครกินหมดก่อนเป็นผู้ชนะ ส่วนใครกินหมดที่หลัง คนนั้นเป็นผู้แพ้และถูกทำโทษด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้
แล้วไหนไอติมมาพี่ฟิล์ม
ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ไอติม บอกเริ่มได้โฟกัส
เอ๊ะ
น้องหายนะ มันไม่ยอมใคร ยิงไป
เอารีบๆกิน มีเวลาจำกัดนะ เร็วๆเลย
อือหือ อือหือ
ได้เวลา ใช้ท่าไม้ตายที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
โฟกัสก็กินได้
ไม่ได้ หมาก็คม
โอ้โหมันไม่กินได้เลยอะเร็วมากเลยอะ
อ้าวเกมแรกได้ผู้ชนะแล้ว ผู้ชนะได้แก่คุณฟิล์ม ต่อไปเป็นการลงโทษโฟกัสโดยผู้คุมสามเหลี่ยม จัดการโฟกัสได้
จะลงโทษอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเฮ้ย ไฟช็อตเลยเหรอ เฮ้ยดีนะที่เราชนะเนี่ยถ้าเกิดเราแพ้นะเราต้องเต้นอย่างนี้แน่เลยอ่ะ เต้นไหมครับโฟกัส ไม่ให้เต้นนะ
เลย
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้ ผู้คุมช็อตโฟกัสอ่ะ
ไม่ฟิล์มโห
หุย
โฟกัสไม่รู้ตัวเลย
อันตรายมากเลยนะเนี่ย
ต่อไปเป็นเกมที่สองเกมนั้นก็คือแข่งกันกด pop it ใครกดตุ่มหมดก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะผู้แพ้ก็จะถูกทำโทษ ให้ผู้เข้าแข่งขันแบ่งกันคนละ3สี ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1เริ่มได้
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยไม่ไป อะไรอ่ะก็ขี้โกงเหรอ
ไม่ได้กินก่อน เฮ้ย
ใครกดหมดก่อนให้ยกมือขึ้นนะครับ
อะไร
โฟกัส
มันกล่องยังอยู่อะเอา กัดโกง
ไม่ได้โกงอะพี่เป็นตรงโฟกัสอะ เฮ้ย
หมดแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่เหลือไม่เหลือ
เฮ้ย
เฮ้ยยัง หมดแล้ว หมดแล้วหมดจริงๆแล้วยกมือไปก่อน
เกมที่2ได้ผู้ชนะแล้วนั่นคือฟิล์มคนที่แพ้ได้แก่โฟกัสผู้คุมสามเหลี่ยมลงโทษผู้แพ้ได้
เฮ้ยตัวไหนวะเนี่ย
ลาก่อนโฟกัส เป็นไงบ้างโอ้ย
อยู่กระโดดฉันเหรอเนี่ยพิม
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ต่อไปเป็นเกมที่3เกมสุดท้ายเกมนี้ก็คือเป่าลูกโป่งให้แตกก่อนใคร สองคนต้องเป่าลูกโป่งแข่งกันใครเป่าแตกก่อนเป็นผู้ชนะขอให้โชคดีตอนนี้ลูกโป่งก็อยู่ในมือแล้วถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เป่าได้
เฮ้ย ฟังให้แตกอ่ะน่ากลัว แตกแล้ว ใจจะมา
นี่โฟกัสแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ชนะ
โอ้ไม่มีมันก็โฟกัสเป่าไม่ขึ้นไม่ทีนะ
ไปเลยผู้คุมฉันเลือกนาย
ผู้แพ้ได้แก่โฟกัส ผู้คุมสามเหลี่ยมจัดการโฟกัสได้
อีกแล้วเนี่ย นี่หมดเกมแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันจะหมดแล้วโฟกัส ขอบใจมากนะที่ทนแทนฟิล์มมาโฟกัสเป็นน้องให้ดีจริงๆ
อ้าวครบ3เกมแล้วลืมบอกไปใครแพ้เยอะที่สุดจะได้ออกมาจากกล่องกระดาษใบนี้ ก่อนใครเลยนะจะบอกให้ <laughs> คนที่ได้ออกได้แก่ โฟกัส
ฮะ เฮ้ยแพ้เยอะสุดผมก็ได้ออกมาจากกล่องสิโหเรานี่มันโชคดีจริงๆเล
เฮ้ย นี่มันกฎบ้านไหนเนี่ยฮะ
ย เอากลับบ้านนี้ไง
เอาเออจริงด้วยอะไรเนี่ยผู้คุมโอ้
เฮ้ยพี่พิม ไหนๆโฟกัสก็ออกได้แล้วงั้นโฟกัสขอเข้าบ้านไปกินข้าวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปด้วย ไปแล้ว ผู้คุมทำอย่างนี้ นอนแล้ว
คุณฟิล์มขอให้โชคดีขอให้มีความสุขอยู่ในลังใบนี้ขอให้อยู่ครบ24ชั่วโมงส่วนพวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
จะไปไหนก็ไป เฮ้ยเอา เราออกไปก่อน เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
พี่ฟิล์มขอให้โชคดีนะ
เฮ้ยโฟกัส เยาะเย้ย
เดี๋ยว
ไปเรียกบองมา จะออกจะออกจะออก โอ้ยเจ็บเท้า